สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนองานเรื่องพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนะครับ อาณาจักรสุโขทัยนะครับเกิดขึ้นจากความรักชาติและความเสียสละและความสามารถของบรรพบุรุษไทยนะครับในตอนปลายศตวรรษที่ สิบแปด มีพัฒนาการทางด้าน ความทางด้านการเมืองและการปกครองและเศรษฐกิจนะครับ พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนะครับมีด้านต่างๆตรงนี้ หนึ่ง พัฒนาการทางด้านการเมืองและการปกครองพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจ สาม พัฒนาการทางด้านสังคม สี่ พัฒนาการทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมนะครับ พัฒนาการทางด้านการเมืองและการปกครองนะครับ มีลักษณะตามลำดับดังนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ความความสัมพันธ์ระหว่างพระมหากษัตริย์นะครับกับราษฎรในสมัยสุโขทัยความสัมพันธ์ระหว่างพระมหากษัตริย์กับราษฎรที่เด่นชัดนะครับ บิดาเช่นบิดาปกครองลูกนะครับความเป็นธรรมราชาแต่มีความเชื่อนะครับพระมหากษัตริย์ทรงเป็นสมมุติเทพอยู่ด้วยกันนะครับโดยพระมหากษัตริย์ยังคงมีพระราชอำนาจและสิทธิขาดในการปกครองแผ่นดินเหมือนเดิมครับ อันนี้คือภาพวาดจิตรกรรมนะครับของพ่อพ่อขุนรามคำแหงนะครับเสด็จออกรับฟัง เรื่องราวร้องทุกข์จากราษฎรนะครับ หนึ่งจุดสอง อาณาเขตการปกครองนะครับอาณาเขตการปกครองอาณาจักรสุโขทัยนะครับในสมัยพ่อขุนศรีอรรถาทิตนะครับครอบคลุม บริเวณเมืองต่างๆไม่มากนักนะครับมีเมืองสุโขทัยเมืองเฉลียงนครสวรรค์นะครับและเมืองแพร่ ทางใต้นะครับมีเมืองพระบางคือนครสวรรค์นะครับเป็นต้น ต่อมาในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับอาณาจักรสุโขทัยนะครับมีการขยายก็ อาณาเขตกว้างขวางออกไปดังนี้นะครับทิศตะวันออกมีเมือง สะหลวงสองแควนะครับเป็นต้น ทิศตะวันตกนะครับไปถึงเมืองชอดเมืองสงสาวดีนะครับทิศเหนือนะครับ ได้ได้แก่เมืองแพร่เมืองน่านเมืองพลั่วนะครับทิศใต้ไปถึงเมืองกำแพงเพชรเมืองหลวงพระบางนครสวรรค์นะครับชัยนาทสุพรรณบุรีนครศรีธรรมราชเป็นเมืองชายฝั่งทะเลเป็นต้นนะครับ ตรงนี้นะครับคือแผนที่แสดงอาณาจักรสุโขทัยในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะครับ หนึ่งจุดสาม รูปแบบการปกครองนะครับในสมัยสุโขทัยนั้นพระมหากษัตริย์ทรงมีอำนาจอย่างเด็ดขาดนะครับในการปกครองประทับอยู่ในราชธานีนะครับ ในระยะแรกพระมหากษัตริย์ทรงมีคำนำหน้าว่าพ่อขุนนะครับมีการปกครองในลักษณะการกระจายอำนาจนะครับจากราชธานีไปสู่หัวเมืองต่างๆนะครับ สอง พัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจ สมัยสุโขทัยนะครับ ประกอบอาชีพในการทำการเกษตรได้แก่ทำไร่ทำนาทำสวนเลี้ยงสัตว์นะครับส่วนอาชีพที่สำคัญรองลงมาได้แก่การค้าขายและหัตถกรรมนะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับปัจจัยที่เอื้อต่อการ พัฒนาในด้านเศรษฐกิจของอาณาจักรสุโขทัยนะครับ หนึ่ง การใช้ชลประทานนะครับในการในการทำการเกษตรนะครับสภาพพื้นที่ของอาณาจักรสุโขทัยส่วนใหญ่ไม่เหมาะกับการเพาะปลูกฤดูแล้งก็มีน้ำน้อย จึงต้องการ มีการใช้ระบบชลประทานเข้ามาช่วยนะครับจึง จะสามารถทำการเพาะปลูกได้เช่นการสร้างตะพังที่เก็บน้ำหรือสระเก็บน้ำนะครับไว้ใช้ในการเพาะปลูก สองนะครับเป็นศูนย์กลางในการติดต่อ กับดินแดนต่างๆนะครับ ทั้งภายในและภายนอกอาณาจักรเนื่องจากสุโขทัยตั้งอยู่ในบริเวณแม่น้ำปิงและแม่น้ำยมแม่น้ำน่านนะครับซึ่งเป็นเส้นทางการคมนาคมที่ติดต่อกับดินแดนที่อยู่ ทางตอนเหนือและตอนตะวันออกของแม่น้ำปิงได้ สาม นโยบายในการยกเว้นเก็บภาษีนะครับผ่านด่าน ที่เรียกว่าจังก่อนครับทางการที่สุโขทัยนะครับมีนโยบายยกเว้นการเก็บแต่เก็บภาษีนะครับหรือการผ่านด่านจังก่อนมีส่วนช่วยในการค้าขายนะในอาณาจักรสุโขทัยสุโขทัยนะครับ เกิดแรงจูงใจนะครับให้พ่อค้าเข้ามาทำการค้าขายในอาณาจักรสุโขทัยมากขึ้นนะครับ อันนี้คือรูปตะพังครับหรือตะพวน เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของสระน้ำที่มีจำนวนมากซึ่งขุดขึ้นในเขตราชธานีนะครับเพื่อสะดวกแก่การนำน้ำมาใช้ประโยชน์นะครับ สองจุดสอง นะครับลักษณะทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับการเกษตรกรรมนะครับพื้นฐานของเศรษฐกิจของอาณาจักรสุโขทัยนะครับส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับการทำการเกษตร แต่ต้องมีชลประทานเข้ามาช่วยนะครับ รวมไปถึงการอุปโภคบริโภคเช่นการสร้างรางคันดิน สร้างเหมืองสร้างฝายสร้างคูตะพังนะครับสองการพาณิชยกรรมนะครับอาชีพที่สำคัญของคนไทยในสมัยนั้นคือการค้าขาย มีตลาดค้าขายให้กับชาวเมืองซื้อขายสินค้าเรียกว่าตลาดสะพานนะครับ ตลาดประสานนะครับโทษที สามนะครับการหัตถกรรมนะครับการหัตถกรรมของอาณาจักรสุโขทัยส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นการผลิตเครื่องปั้นดินเผานะครับสังคโลกโดยมีการขุดพบ เตาเผานะครับเครื่องสังคโลกนะครับจำนวนมากบริเวณเมืองศรีสัชนาลัยนะครับเครื่องสังคโลกที่ผลิตได้มากนะครับคือเครื่องถ้วยชามครับนอกจากนี้ยังมีแจกันตุ๊กตานะครับรูปต่างๆเตาเผาก็คือเตาทุเรียนนะครับที่พบในเมืองศรีสัชนาลัยนะครับ เป็นเตาที่ใช้เผานะครับเครื่องปั้นดินเผาซึ่งเครื่องสังคโลกนะครับของอาณาจักรสุโขทัยนะเป็นภูมิปัญญาไทยที่สามารถนำมา นำวัตถุดิบนะครับที่หาได้ง่ายนะครับในท้องถิ่นนำมาสร้างศิลปะชั้นเยี่ยมเลยนะครับ สามนะครับพัฒนาการทางด้านสังคมของสุโขทัยนะครับ สภาพของสังคมในสมัยสุโขทัยนะครับมีลักษณะผู้คนและความหลากหลายนะครับ ผู้คนในสมัยสุโขทัยนะครับจึงจำเป็นต้องมีอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบในต่อสังคมนะเพื่อ ให้สังคมนะครับดำรงอยู่ย่ออยู่รอดต่อไปได้นะครับ จนตั้งเป็นอาณาจักรในสภาพของโครงสร้างสังคมสุโขทัยนะครับมีลักษณะดังนี้ กลุ่มคนในสมัยสุโขทัยแบ่งได้สองกลุ่มได้แก่กลุ่มคนที่มีอำนาจในการปกครองได้แก่พระมหากษัตริย์ราชวงศ์เจ้านายขุนนางนะครับ บุคคลที่อยู่ภายใต้การปกครองคือไพร่ข้านะครับ พระมหากษัตริย์คือบุคคลที่มีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศในยามเริ่มแรกมาสุโขทัยนะครับเหมือนบิดาปกครองราษฎรต่อมา มีการลักษณะธรรมราชาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ ของการปกครองนะครับพระมหากษัตริย์จึงเริ่ม จึงเริ่มมีอำนาจสูงมากขึ้นนะครับ สองครับราชวงศ์เป็นผู้สืบเชื้อสายร่วมกับกษัตริย์นะครับบาง บางครั้งก็เรียกเป็นเจ้านายบรรดาราชวงศ์ครับมีความใกล้ชิดและสามารถ อาจได้รับมอบหมายนะครับให้ปกครองหัวเมืองสำคัญได้นะครับขุนนางนะครับเป็นผู้ปฏิบัติดูแลนะบ้านเมืองครับปกครองและนำกำลังพลนะครับออกทำสงครามเพื่อป้องกันอาณาเขตนะครับ สี่นะครับราษฎรนะครับสามัญชนธรรมดามีอิสระในการ ดำเนินชีวิตและอิสระภายใต้กฎหมายที่กำหนดไว้ห้าข้าคือกลุ่มคนที่มีที่ไม่มีอิสระและเสรีภาพในการดำเนินชีวิตของตนเองเลยและต้องเสียสละแรงงาน คือไพร่นะครับอันเดียวกัน สี่นะครับพัฒนาการทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมนะครับศิลปะและวัฒนธรรมนะครับช่วยให้เกิด ความเป็นหนึ่งเดียวของคนไทยในสมัยสุโขทัยนะครับศิลปะและวัฒนธรรมเหล่านี้เกิดจากการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมดั้งเดิมนะ วัฒนธรรมที่แพร่เข้ามานะครับนอกจากนี้ยังกลายเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยและมีสืบสืบทอดมาถึงปัจจุบันนะครับ พัฒนาการทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมของสุโขทัยนะครับสถาปัตยกรรมสถาปัตยกรรม ที่สำคัญของสุโขทัยคือเจดีย์อาคารวิหารโบสถ์นะครับเป็นต้น เจดีย์เจดีย์แบบสุโขทัยนะครับแท้ฐานจะมีสี่เหลี่ยมครับสามชั้นตั้งซ้อนกันองค์เจดีย์จะมีลักษณะเป็นทรงกลมนะครับซึ่งย่อมุมแบบสี่เหลี่ยมนะครับมีซุ้มจะนำนะครับ บายเจดีย์จะทำเป็นรูปทรงพุ่มนะครับพระบิณนะครับหรือดอกบัวตูมนะครับเช่นเจดีย์ องค์ใหญ่วัดพระมหาธาตุวงวัดพระมหาธาตุนะครับ อันนี้คือตัวอย่างเจดีย์นะครับทั้งสามเจดีย์เลย หนึ่งจุดสอง นะครับอาคารหลักฐานที่ยังคงเหลือนะครับอยู่ตามวัดวาอารามนะครับมีลักษณะเป็นอาคารโถงนะครับอาคารที่มีฝาผนังและมีหลังคาซ้อนกันนะครับ ผังอาคารนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าทางด้านหน้าก็มีมุกยื่นออกมานะครับเป็นบันไดขึ้นสองข้างนะครับเช่น วิหารที่วัดสวนแก้วอุทยานน้อยนะครับ เมืองศรีสัชนาลัย จิตรกรรมนะครับในสมัยสุโขทัยภาพจิตรกรรมทางภาพลายเส้นโดยเฉพาะภาพลายเส้นสลักบนแผ่น ชนวนดินนะชนวนหินนะครับ ประดับมณฑปนะครับวัดศรีชุมนะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างภาพนะครับ สี่จุดสอง นะครับ ทางด้านภาษาและวัฒนธรรมนะครับ ได้แก่หนึ่งนะครับด้านภาษา ในสมัยสุโขทัยพระรามคำแหงนะครับได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยและประดิษฐ์อักษรมาจากภาษาขอมนะขึ้นในปีพศหนึ่งแปดสองหกเรียกว่าลายสือไทยนะครับได้รับพัฒนาการเป็นอักษรไทยในปัจจุบันครับ สองนะครับด้าน วรรณกรรมนะครับในสมัยสุโขทัยวรรณกรรมที่รู้จักกันดีทั่วไป ได้แก่ศิลาจารึกและไตรภูมิร่วมนะครับศิลาจารึกมีความรู้ด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีและอักษรนะครับ อันอื่นเช่นศิลาจารึกของสุโขทัยในหลักที่หนึ่งนะครับท่านสะท้อนถึงสภาพสังคมและวัฒนธรรมของสุโขทัยนะครับไตรภูมิร่วมพระมหาธรรมราชิธรรมราชาลิไทยนะครับที่หนึ่งทรงออกผนวดและ ทรงพระราชนิพนธ์นะครับเมื่อปีพศหนึ่งแปดแปดแปดนะครับโดยรับอิทธิพลมาจากพุทธศาสนานะครับไตรภูมิร่วมนับว่าเป็นวรรณกรรมเล่มแรกของไทยเลยนะครับโดยบรรยายถึงความทุกข์ยากของเปรตพัฒนาถึงสวรรค์และบอก บรรยายก่อให้เกิดภาพพจน์นะครับและอารมณ์ อันนี้คือตัวอย่างนะครับด้านซ้ายคือลายสือไทยของพระคุณรามคำแหงตัวกลางคือหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งริมขวาคือไตรภูมิร่วงของพระมหาธรรมราชาลิไทยนะครับ ทางด้านศาสนาและความเชื่อนะครับ สุโขทัยมีราษฎรทั่วไปนับถือผีวิญญาณบรรพบุรุษปรากฏการณ์ตามธรรมชาติและพุทธศาสนานิกายเถรวาทนะครับลัทธิลังกาวงศ์นะครับ ส่วนศาสนาพราหมณ์ฮินดูอาจจะมีบ้างนับถืออยู่บ้างนะครับ ในพระราชสำนักในสมัยตอนปลายของสุโขทัยนะครับ อันนี้นะครับทางด้านประเพณีสำคัญก็คือหนึ่งประเพณีการให้ทานหรือการถือศีลนะครับ การจารึกกล่าวถึงสุโขทัยในการให้ทานและการถือศีลประเพณีนิยมนะครับ แม้แต่บรรดาเจ้านายและขุนนางทั้งชายทั้งหญิงนะครับ ก็ล้วนแต่ถือศีลในช่วงเข้าพรรษาแสดงให้เห็นถึงว่าประเพณีการนับถือ พระพุทธศาสนาของชาวเมืองสุโขทัยนะครับ สองนะครับการเผาเทียนเล่นไฟปรากฏขึ้นในหลักฐานศิลาจารึกนะการเผาเทียนเล่นไฟนี้ ในสมัย นั้นนะครับ สันนิษฐานว่าเป็นการจุดเทียนเล่นไฟตะเกียงน้ำมันนะครับ ผู้คนที่อยู่บนพื้นดินหรือบน ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าใกล้น้ำก็จะจุดเทียนลอยกระทงเล่นเล่นได้นะครับ หรือปัจจุบันเรียกว่าการลอยกระทงนะครับ ที่นิยมมาก สรุปนะครับ อาณาจักรสุโขทัย ถูกสถาปนาขึ้นในปีพศหนึ่งเจ็ดเก้าสองนะครับ แต่บริเวณที่ตั้งสุโขทัยนะเคยเป็นแหล่งชุมชนตั้งแต่ในอดีต เพราะได้ พบร่องรอยของศาสนสถานนะครับ ในบริเวณสุโขทัยก่อนหน้านี้มีการจัดตั้งเป็นสุโขทัยนะครับอาณาจักรสุโขทัยมีการพัฒนา ในด้านต่างๆครับ มาโดยตลอดทางด้านการเมืองและการปกครองและเศรษฐกิจนะครับ ส่งผลให้อาณาจักรสุโขทัยมีความเจริญก้าวหน้าและมีความมั่นคงและความสามารถในการขยายอาณาเขตออกไปได้อย่างกว้างขวางครับ นอกจากนี้ ยังมี ได้สร้างศิลปะและวัฒนธรรมที่มีคุณค่าเป็นมรดกของ อนุชนรุ่นหลังครับ เช่นการผลิตอักษรไทย การสร้างพุทธรูปนะครับ ที่งดงามเป็นต้นนะครับ สุโขทัยดำรงอยู่ประมาณ สองร้อย ปีเศษนะครับ หลังจากสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชไปแล้วอำนาจทางการทหารของสุโขทัยเริ่มอ่อนแอลง เกิดการแย่งชิงอำนาจในทางการเมือง การค้าก็ซบเซาลงนะครับ ส่งผลทำให้อาณาจักรสุโขทัยเสื่อมอำนาจลงนะครับ ตามลำดับและถูกผนวก เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา ซึ่งเป็นอาณาจักรของคนไทยเช่นกันในปีพศ สองศูนย์ศูนย์หก ครับ ขอจบการนำเสนอครับ งานชิ้นนี้จะทำโดยผมนาย Sukum vigraiphaisan วิไกรไพศาลครับขอบคุณครับ